หมูเนี่ย160 กรัมก็ตีซะ20 บาท ผักบุ้ง20 40 บาท ค่าแก๊ส10 บาทเอา เครื่องปรุง5 บาท จานนี้ไม่ถึง60 บาทนะคะเนี่ย เสร็จแล้วจ้า แค่นี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวผักบุ้งเขาไม่กรอบนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เราจะชวนเพื่อนๆทำนะคะ
ให้อยู่ในตำแหน่งที่
ผัดผักบุ้งหมูสับกันนะคะ
แม่นยำเพราะเวลามีการ
ส่วนประกอบก็จะมีผักบุ้งนะคะ อันเนี้ย
นะครับ
กำละ20 บาทนะได้ล้นๆแบบนี้เลย
จะได้ไม่ เป็นแนวเดียวกับ
แล้วก็หมูสับ นะคะ
แนวที่
พริกหั่นแฉลบ
ไดวาล์ว
กระเทียมหั่นนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้งบราคาประหยัดนะคะ เดี๋ยวไปตั้งกระทะกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ
ก็จะเป็นแนวเดียวกับไกด์วาล์วนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่มัน
แล้วก็จะพริก
สมส่วนที่
กับกระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ
เราจะให้ขึ้นเวลาเราขยับ นะ ก็คือตรงที่เรา
หอมแล้วใส่ หมูสับของเราลงไปค่ะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ เราจะใส่ผักบุ้ง
เดี๋ยวก็
ล้นๆกระทะเลยค่ะ มันจะไฟแดงไม่ได้นะเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวครัวมันจะไหม้ซะก่อน ผัดให้เข้ากันเลย ยังไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในผักบุ้งเขาก็จะออกมานะคะ
มันแปลว่า
แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลค่ะ ซอสหอย ซีอิ๊วขาว
และอีกอย่างหนึ่งสำหรับน้องๆที่
ผงปรุงรส แล้วเราก็จะเพิ่มความหอมของเราด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ ระวังเค็มนะ แล้วก็จะโรยพริกไทย แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ หมูเนี่ย160 กรัมก็ตีซะ20 บาท ผักบุ้ง20 40 บาท ค่าแก๊ส10 บาทเอา เครื่องปรุง5 บาท จานนี้ไม่ถึง60 บาทนะคะเนี่ย เสร็จแล้วจ้า แค่นี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวผักบุ้งเขาไม่กรอบนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดผักบุ้งหมูสับ หรือ ผัดผักบุ้งอย่างเดียวก็ได้นะคะเนี่ย แต่เราเพิ่มคุณค่าทางโปรตีนลงไปด้วยการใส่หมูสับ เห็นไหม จานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
อ้าวหลวงพ่อพับเสียแล้วเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย
นี่ เป็นไง โรยพริกไทยเพิ่มความหอมอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งหมูสับของเรานะคะ เพื่อนๆ วิธีทำไม่ยากนะคะ แถมราคาประหยัดนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ